มวยปล้ำอาชีพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีสมาคมมวยปล้ำอาชีพมากมาย หลายสมาคมก็ยังอยู่ และอีกหลายสมาคมก็ล้มสลายหายไปตามกาลเวลา บางสมาคม Top Five Wrestling วันนี้ขอเสนอตอน ห้า สมาคมมวยปล้ำอาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จากอดีตจนถึงปัจจุบัน คำเตือนนะครับ สิ่งที่ผมทำต่อไปนี้คือการจัดอันดับโดยความชอบส่วนตัวล้วนๆ อย่าดราม่านะครับว่าทำไมสมาคมนี้ไม่มีสมาคมนั้นไม่มี ผมจัดโดยวิเคราะห์ แล้วก็บวกกับความชอบส่วนตัวนะครับปลอหากเกิน สามหมื่น วิว หรือไลค์เกิน หนึ่งพัน เมื่อไหร่ มีภาคสองแน่นอนครับผม ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว ก็มารับชม ห้า อันดับ Top ไฟว์ Wrestling กันได้เลย อันดับที่ ห้า สมาคม ECW ECW หรือ Extreme Championship Wrestling ก่อตั้งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยมีพอลเฮเมนเป็นหางเสือช่วยให้ ECW มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร มวยปล้ำของ ECW จะโหดดิบเถื่อน เลือดตกยางออกกันเกือบทุกๆแมตช์ ซึ่งถูกใจพวกที่ชอบรุนแรงมากๆเลย ความนิยมใน ECW ในช่วงกลางปี เก้าสิบ ถือว่าประสบความสำเร็จมากมาย แจ้งเกิดนักมวยปล้ำมีชื่อหลายต่อหลายคน แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายในปัจจุบัน ECW ถูกยุบสมาคมไป เนื่องจากพิษทางการเงินของสมาคม สิ่งที่เหลือไว้ก็คือภาพความดิบเถื่อนของสมาคมให้เราดูต่างหน้าเท่านั้น อันดับที่สี่ สมาคม NJPW NJPW หรือ New Japan Pro Wrestling สมาคมยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่น ก่อตั้งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถ้านับถึงปัจจุบันอายุอานามของสมาคมนี้ก็ สี่สิบหก ปีเข้าไปแล้ว New Japan Pro Wrestling หรือที่เราชอบเรียกกันว่า New Japan นั่นแหละ สมาคมนี้จะมีชื่อเสียงในเรื่องลีลาการปล้ำที่ดูดุดัน นักมวยปล้ำที่นั่นแต่ละคนจะจริงจังกับการปล้ำเป็นอย่างมาก หลายต่อหลายแมตช์ใน New Japan ถูกยกให้เป็นแมตช์ที่ดีที่สุด ปัจจุบันชื่อเสียงใน New Japan ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ นี่คือสมาคมที่กล้าพูดได้เต็มปากว่า New Japan Pro Wrestling คือสมาคมที่ยิ่งใหญ่เทียบไหล่กับสมาคม WWE ได้สบายๆเลย โดยเฉพาะการปล้ำนะครับ New Japan กินขาด อันดับที่สาม สมาคม WWE WWE หรือ World Wrestling Entertainment ก่อตั้งในปี หนึ่งพั เก้าร้อยห้าสิบสอง ปัจจุบันก็อายุ หกสิบหก ปีเข้าไปแล้ว ทั้งสิ้น WWE กว่าจะมีชื่อเสียงได้ก็ต้องขอบคุณวินส์แม็กแมนนะครับ ลองผิดลองถูกมาเยอะ เกือบจะเจ๊งไปแล้วหลายครั้ง แต่เพราะตาวินเนี่ยแหละ หากไม่มี WWE เราก็อาจจะไม่ได้ยินชื่อนักมวยปล้ำชื่อดังเหล่านี้อย่างฮองโฮแกน เดอะร็อก สโตนโค หรือจอน ซีน่า World Wrestling Entertainment อันดับที่สามนะครับ อันดับที่สอง รองท็อปของเราก็คือ World Championship Wrestling หรือ WCW นั่นเอง นี่คือคู่ปรับตลอดกาลของ WWE ซึ่งครั้งสมาคม WCW เคยยิ่งใหญ่ที่สุดในวงการมวยปล้ำอาชีพ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนลองคิดดู เกือบทำให้ WWE เกือบเจ๊งได้นะครับ WCW ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ซึ่งก่อตั้งได้เพียงไม่กี่ปีเท่านั้น สร้างชื่อเสียงให้โลกรู้จักสมาคมได้ หากสงคราม attitude ระหว่าง WCW กับ WWE ถ้าตอนนั้น WCW เป็นฝ่ายชนะ มันจะเป็นยังไงนะ แต่ว่า อันดับที่หนึ่ง สมาคม National Wrestling Alliance หรือ NWA นี่คือสุดยอดสมาคมมวยปล้ำอาชีพที่เก่าแก่ที่สุด NWA คือต้นกำเนิดมวยปล้ำอาชีพ เป็นต้นแบบให้กับสมาคมอื่นๆทั่วทุกมุมโลก มีนักมวยปล้ำระดับตำนานที่เคยมาปล้ำในผืนสังเวียนนี้มากมาย NWA ก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ตั้งแต่ยุค ห้าสิบ ยาวยังยุคปลายๆ เจ็ดสิบ NWA ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน หาผู้ใดต่อกร แต่ว่าพอมายุค แปดสิบ เป็นต้นไปเนี่ย NWA มีอายุอานามราวๆ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้ว เก่าแก่จริงๆเลยนะครับ แม้ปัจจุบันสมาคมอาจจะดูเล็กๆไป แต่ว่าถ้าเทียบกับสมัยก่อนแล้ว NWA ถือว่ารุ่งเรืองที่สุดเลยนะครับ หากไม่มีสมาคมนี้ก็อาจจะไม่มี WWE WCW ECW หรือ New Japan ก็เป็นได้ ก็จบวิเคราะห์ภาคสามต่อก็ได้นะ และสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อ้ออย่าพึ่ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วย อ่ะ ของจริงละ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย